Nobody even noticed. I saw them standing right there. Kinda thought they might care. I had a
ค่ะมันหล่นลง นี่ยังหน่วยยังงามเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ อืม นี่เห็นไหมอ่ะ สวยงาม แล้วมันหวานนะหน่วยแบบเนี้ย มันต้องได้หน่วยแบบนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าหน่วยนี้สำหรับโยนลงไปบางหันนี่ไปถืองานนี่บ่หวานเลยค่ะนี่ กินบ่ทันได้ได้เด้เนี่ย ยังบ่สุก อันนี้เอาไปบ่มบ่รู้ว่าจะหวานหรือเปล่า มันต้องเป็นหน่วยจังซี่ค่ะพี่น้อง รสชาติคือบักโกซาเลยค่ะบักโกสุกบักโกที่มันสุกแบบ นานๆมาแล้วอะที่มันสุกโดนๆอะพี่น้องฮู้จักปะเขาเอิ้นบักโกซ่าไหม รสชาติแบบเดียวกันเลยจ้ะแซ่บ สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้สับลำสวัสดีค่ะ วันนี้สับลำเข้าป่าอีกแล้วค่ะพี่น้องคลิปวิดีโอสับลำก็ถ่ายเวลาอยู่นะแต่ว่าบ่ได้ตัดต่อลงให้พี่น้องเบิ่งต่อเนื่องจักหน่อยค่ะพี่น้องแต่ว่า แต่ว่ากันยังเข้าป่าตลอดเลยค่ะเพราะอยากเข้าไปพี่น้องมันอยู่บ่เป็นเลยค่ะ มันแบบบ่ได้เข้าป่ามันก็แบบจังไดดู มาบ่ได้ก็มาเด้พี่น้องเชื่อบ่ก็อยากมานะคะก็เลยแบบ เดี๋ยวขอขอทายขอย่างเบิ่งเข้าป่าเนี่ยจักหน่อยเดี๋ยวค่อยสิตัดต่อให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็โอ้ยยุงหลายค่ะพี่น้อง ครับช่วงนี้ก็ยุงหลายหลายค่ะพี่น้องเอาโลชั่นอันนี้มาซื้อจากอัน Farmer Market กลิ่นมันเป็นกลิ่น natural ค่ะ มันมามันไล่ยุงได้ประมาณนึงนะกลิ่นมันแห้งค่ะพี่น้องกลิ่นแบบ herb แหมสมุนไพรเห็นไหมเออ แต่ยุงน่ะมันหลายแห้งค่ะพ่อพี่น้องเอ้ยมันบินส่วนกันอยู่ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสมนี้มาเบิ่งว่าเฮาสิได้อีหยังบ่เพราะว่าสำหรับก็เคยเห็นเห็ดอัน hedgehog ไว้เนาะสำหรับก็แบบว่า อยากให้มันใหญ่กว่านี้แต่ว่า ใจก็รอบ่ไหวค่ะ ก็เลยกลับมาอีกอู้พี่น้องนี่เด้นี่เด้ข้างทางเลยค่ะพี่น้อง ว้าว ดอกมันยังน้อยอยู่อู้ยุงก็ได้เนาะอันนี้รุ่นใหม่แล้วนี่ มารอบแรกสำหรับบ่เห็นได้อยู่นี่ เดี๋ยวให้เบิ่งย่างมาหอดตรงนี้พอดียืนยึดลงก้มลงเบิ่งดอกน้อยๆเองเนี่ย เนี่ยค่ะพี่น้องเห็ดหนังไก่ค่ะ เป็นทางยางเลยทางทางทางยางเห็ดอันนี้มันจะมักออก ตามข้างทางยางค่ะพี่น้องเห็นปะนี่อู้ยน้องนะมันยังน้อยอยู่จ้ะขึ้นพุ่นพุ่นพุ่นนี่ จะต้องเบิ่งดีๆค่ะเดี๋ยวเหยียบเพิ่น ดอกน้อยนะแล้วก็คุณค่ะนี่ เอาไม้โอ้ยยุง มาค่ะ โอ้ย มันยังเล็กอยู่นะ เขาจะหาอัน ดอกพอกินได้ค่ะเอาไปก่อน เดี๋ยวเขาจะเลือกเอาเด้อค่ะเด้อนี่ ดอกเล็กคือกันค่ะก็อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่น้องสาวลำหยิบขี้ม้า ตาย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 ไปเหยียบมาแต่ช่างใดนี่ โอ้ยอีพ่ออีแม่ เต็มตีน ขี้ม้าขี้ค้นวะ โอ้ยไม่อยากได้เราเฮ็ดนะ อือหือติดมืออีกต่างหากน้องเหยียบขี้ม้าก็เอาดอกเด้อปิดไว้ก่อน เซ็งเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ยตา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 ยเหยียบขี้ม้าพี่น้อง อันนี้ก็สิปิดไว้นี่เลย ให้มันใหญ่ก่อน เหยียบมาได้ทั้งใดดูบ่รู้ โคตรเซ็งเลยเนี่ย เหยียบเต็มบูดเลยค่ะน้องจ๋า เอาวางไว้นี่แหละเหม็นก็เหม็นไปละ มาจนมาช่วยคักช่วยแน่พี่น้องก้มลงกำลังจับกำลังเก็บเห็ด มือก็ไปส้นเอาขี้ม้าอยู่ในบูธเจ้าของพี่น้องเอ้ยเหยียบมาตรงปลายตีนจะเหยียบมาแต่ทางไหน สำหรับเลยมาเก็บเห็ดจอยตรงนั้น หมดคำสิเบามาเก็บเอาตรงนี้ นี่เห็ดยังดอกอ่อนอยู่เด้อค่ะแต่ว่าเราเอาไปกินได้แล้ว ก็เลือกเอานะคะเนาะ ดอกใดพอเอาค่อยเอา แต่จงไว้น้ำค่ะนี่ เล็กๆน้อยๆก็จงไว้ก่อน นี่ก็ต้องเอาไปเฮ็ดความสะอาดอยู่บ้านจ้ะ อันนี้มันก็สามารถที่จะแบบ ใหญ่ได้อีกเด้ ตัวดอกซ้ำนี้แหละค่ะกำลังแซ่บ เพราะว่าขนมันบ่ใหญ่อะค่ะ อุ้ยยุงก็หลายหลายพี่น้องเพราะว่า หลังฝนตกฝนตกมาได้สองมื้อวายนี่ เห็นบ่ขนข้างล่างเนี่ยเพิ่นยังสั่นอยู่จ้ะ เห็นบ่ยังอ่อนอยู่เลยเห็ด นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเห็นบ่ ดอก นี่กำลังขึ้นมาเนี่ยค่ะ กำลังขึ้น อยู่ใต้ๆแถวนี้ก็จะมีค่ะเพิ่นจะมาออกเป็นแถว เจออีตานี่อีกแล้ว อีตานี่มาหาเห็ดทะเลสำหรับสิมาเจอเรา อืม เที่ยวไปน้องสำหรับเคลียร์ใบไม้ถมไว้ค่ะ คุณนะเพิ่นออก ยังน้อยอยู่จ้ะ อันนี้ก็ยังน้อยอยู่จ้ะ นี่ค่ะเบิ่งค่ะ ดูซิว่าอันนี้เอาได้ยัง อันนี้ก็ยังน้อยอยู่เด้พี่น้องที่จริงนะ ถ้าทะเลาะอีกเป็นอาทิตย์นี่ จะดีมากเลยค่ะจะได้ดอกแบบ อุ้ย เราล่ำเสียวเลยแบบนี้ เสียวจับขี้มา <laughs> ปิดใบไม้เอาใบไม้มาปิดไว้กันค่ะ ค่ะสิเอาดอกนี่ค่ะ จะมีดปาดเอาเนาะค่ะเนาะ เขาสิขึ้นเบิ่งข้างเทิงแถวที่เขาทิ้งไว้น้ำค่ะ นี่ค่ะ ดอกซ้ำนี้เอาได้เลยค่ะ นี่กำลังดี แล้วก็เอาใบไม้ปิดไปเห็นปะดอกน้อยๆเพิ่นเนี่ย อันนี้ดอกน้อยๆหมดเลยค่ะนี่ อันนี้ยังเล็กอยู่ค่ะนี่ ถือว่าน้อยอยู่ ต้นเหยียบเนี่ย อยู่ใต้ใบไม้เลยค่ะจะพี่น้องแนมเห็นบ่ดอกนี่ แม่นบ่เลยค่ะนี่ อันนี้ อันนี้จะเอาด้วยค่ะ เอามั่งทิ้งไว้มั่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทิ้งไว้ให้เพิ่นใหญ่เขาค่อยมาเอาจ้ะ มาเถอะได้เดือนนั้นค่ะพี่น้องมาก่อนเห็ดใหญ่ตลอดเลยซาบิลัม เห็ดปะเมียน บานทิมนี้จากเลยค่ะ <laughs> นอกจากเก็บบ่ทันค่ะพี่น้องซาบิลัมนะ อันนี้เด้ใหญ่ยัง อันนี้ใหญ่แล้วค่ะ จักใหญ่หรือสองดอกก็บ่รู้นี่ใหญ่ เนาะ ใหญ่แล้ว นี่ค่ะอู้ยนี่โอ้โหเชื่อเพิ่นออกมานำ โอ้ยโอ้ยยุงก็ได้เนาะฮะ ยุงหลายเด้อพี่น้องอีหลีเด้อ ขอบอก ยุงแบบหลายผิดปกติเพราะว่า หลังฝนตกแล้วจ้ะ โอ้ยพี่น้อง ขอเอาไปปาดอยู่บ้านเด้อค่ะพี่น้องยุงแห้งยุงหลายแห้ง เด้อค่ะดอกใหญ่ๆก็จะเอาไป นี่ค่ะปาดในนี่มันก็จะปาดง่าย เหม็นแห้งเลยพี่น้องเหม็นปานขี้คนที่เป็นขี้คนหรือเปล่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เนี่ยค่ะ เห็ด โอ้ย อันนี้เอาได้ มีสองดอกตัวนี้ ว้ายยุงกัด ปีที่แล้วก็ตรงนี้ซาเบลัมก็เก็บแบบนี้แหละค่ะเด็มเอา <laughs> ย่อนย่อนเอาค่ะย่อนเอาแต่ดอกใหญ่ๆเพิ่นก่อน ดอกน้อยๆก็ไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อืม โอ้ยพี่น้อง ทั้งยุงทั้งเหม็นขี้หมา ต้องขอโทษขออภัย บอกบ่เศร้าเชีย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนี้ดิหน่อยอยู่ นี่ค่ะ แถวเพิ่นขึ้นไปแล้วค่ะ จากตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาเป็นแถวไปฮอดพูนแบบเก่าแล้วค่ะ แบบปีที่แล้วค่ะ ค่ะ แต่ว่าดอกมันบ่ทันได้ใหญ่แค่นั้นเอง ถ้าดอกใหญ่นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นตาเบิ่งแห้ง เดี๋ยวเด้อค่ะขอข้ามไปก่อน พี่น้อง แดดมันส่องค่ะพี่น้องมันก็จะบ่ชัดแน่เนาะ อันนี้ก็พอได้แล้วค่ะ ก็จะเก็บใส่ ตะกร้าเลยด้วยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ ขาเพิ่นนี่ก็ให้มันเป็นเชือกค่ะพี่น้อง หักเอาเลย เนี่ยค่ะ ไว้ปีที่ปีต่อไปเนาะค่ะเนาะ มันก็จะออกบางเก่าค่ะแถวเก่าคือเก่า ของที่สำหรับเคยเก็บนั่นแหละ แต่ว่าปีปีก่อนๆเพิ่นสำหรับปีแรกที่สำหรับเห็นนะ เอ่อเพิ่นออกหลายแห้งค่ะพี่น้อง ออกหลายแห้งจนว่า เพราะว่ามันบ่ ไม่เห็นตอนที่ดอกเพิ่นใหญ่แล้วพี่น้องมันก็เลย ทุกออกมาทุกดอกทุกอันนี้แล้วค่อยได้เก็บอะนะ มันก็เลยหลายแห้งค่ะ ปีแรกๆที่สาววิลัมเก็บอยู่ตรงนี้ดอก ทอฝ่ามือเลยค่ะ เก็บก่อนเพิ่นใหญ่ว่าซั่นเถอะ ตอนนี้เพิ่นยังอ่อนอยู่ อันตอนนั้นเก็บนี่โอ้พี่น้องจ้ะ คือแบบ คือหยังล่ะขนมันน่ะ หนามมันน่ะ แบบใหญ่มากยังสินะอันนี้ยังบ่ทันได้ออกมาอยู่ค่ะเห็นบ่ กำลังอ่อนมากๆเลย แม่สามีมักแฮง <laughs> มื้อนี้ก็ผัดให้แฟนกินอาหาร ให้กินเที่ยงค่ะแฟนมามาจากเฮ็ดงานมากินข้าวกับผัดอัน เฮ็ดอันนี้แหละค่ะให้แฟนกิน เนี่ยค่ะ อันนี้ ก็ทิ้งไว้น้ำค่ะพี่น้องเพราะว่าดอกมันยังอ่อน ยังน้อยก็เอาไว้ก่อนจ้ะ อันนี้ก็พอเอาก็เอา ที่จริงมันก็อ่อนหมดแล้วแหละค่ะ อู้ยุงแห้ง ยุงหลายแห้ง เนี่ยค่ะแม่นหมดเลยค่ะ ต้องขอโทษด้วยเด้อค่ะที่สำหรับบ่ได้เปิดออกมาให้เห็นชัดๆเพราะว่า บ่อยากไปรบกวนเห็ดดอกน้อยเพิ่นนะคะ จะพยายามเปิดเอาดอกที่เขา แค่ดอกเขาที่จะเอาจ้ะ เห็นบ่ งามค่ะ ที่จริงเขาก็เอาแค่พอกินก่อนก็ได้นะ ก็ทิ้งไว้นี่แล้วก็ให้เพิ่นใหญ่เขาค่อยมาเอาอีกจ้ะ เห็ดอันนี้ออกเป็นแถวดีขนาดเลยพี่น้อง เห็นปะแถวเพิ่น แถวเก่าเลยค่ะขึ้นไปฮอดพุ่น เราก็จะลงไปฮอดพุ่นน้ำเด้ที่จริง อันนี้ก็เดี๋ยวสำหรับจะเลือกเอา อันนี้ก็ยังน้อยอยู่ จะทิมไว้กับน้ำละค่ะ อยากเก็บดอกใหญ่ๆน้ำเนาะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ก็จะ เอาแค่พอกินก่อนเด้อค่ะเด้อ อืม ต้องขอโทษ <laughs> จังซี่ก็ ดอกยังน้อยอยู่ก็เอาไว้ก่อน ดอกเพิ่นยังแบบยังใหญ่ได้อีกนะจ๊ะ ทุกที่จริงมันก็ใหญ่ได้อีกหมดแหละ แต่ว่าสาวลำจะเลือกเอา เนี่ยค่ะมันบ่อืม จะเลือกเอาเนาะ แล้วก็จะเอาใบไม้ปิดไว้พร้อม ตอนนี้มันก็ได้พอกินแล้วค่ะ เอาจริงๆก็ นี่เห็นปะ แม่นหมดเลยเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ พามาปิดเห็ดด้วยค่ะมื้อนี้บ่ได้พามาเก็บเห็ดเด้ พาเอาใบไม้ปิดเห็ด นี่ค่ะ อันนี้ดอกใหญ่ๆเนาะ แล้วดอกนี้คือหักเนาะพี่น้องอ๋อบางนี่มอง เคยลำเคยเก็บบางขาเพิ่นใหญ่ขึ้นมา แล้วลำยันเหยียบเหยียบดอกน้อยที่เขาแนมบ่เห็นนะคะพี่น้อง นี่ เพราะว่าเห็นบ่หม่องที่สาวลำปาด มันก็จะใหญ่มากๆเลยโคนเพิ่นค่ะ เห็นบ่ ที่เขาบ่เอา เดี๋ยวมันก็ยังใหญ่ต่อไป <laughs> ที่จริงมันก็ดอกพอๆกันนะ แต่ว่า อุ้ย อย่ายุ่ง อย่ายุ่งแมลง อันนี้งามอยู่ อันนี้เป็นแต่เอาเนาะ โอ้บังขาเพิ่น นี่ค่ะ อันนี้งามค่ะ นี่ อู้นี่ดอกใหญ่ค่ะ นี่ ย่อง อืม อันนี้ก็น้อยๆไว้ก่อน ใบไม้ปิดไว้ขึ้น อันนี้เสร็จตะกะ ใบใหม่กับสิลายในเด้อค่ะ เพราะมันเป็นใบสนติดกับเห็ด น้องเห็ด นี่ค่ะ แถวเพิ่นขึ้นไปข้างเทิงเนี่ย เซลลัมปิดไว้อ่อนค่ะบ่ทันได้เก็บ ยังน้อยอยู่ ก็จะปิดไว้ก่อน เนี่ยมันจะลงมานี่ ปิดไว้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ยังไม่ทันได้เอาค่ะ เล็กอยู่เลย เอาแค่พอกินไปก่อน ตรงนี้ที่สาวลำปิดไว้ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ โอ้ นี่ไง อู้ เบิ่งค่ะ ยังยังบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่เด้อค่ะนี่ ยัง ยังใหญ่ได้อีกค่ะพี่น้อง มาหอดพี่ เดี๋ยวจะปิดไปที่เก่าเด้อค่ะ เอ่อ ปิดไว้จนว่า เขาจะพอใจ <laughs> รอบหน้าเขามาเบิ่งใหม่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้มันนุ่นๆค่ะ ตรงนี้นุ่นๆกับแมนด้วยค่ะนี่ นี่ค่ะ นุ่นๆนี่ค่ะ แมนหมด นี่ค่ะ เบิ่งดีดอกเล็ก ดอกยังน้อยคือเก่าค่ะพี่น้องเบิ่งพุ่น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  อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งดอกนี้เบิ่งดอกนี้ ปุ๊บ นี่ดอกนี้ใหญ่แล้วเบิ่งดอกไต่ไม้ ยุง ค่ะดอกเล็ก อันนี้ดอกเล็กๆอ่ะ ปิดไว้ นี่ค่ะ ดอกเล็กๆน้อยๆนี่ค่ะ เป็นแถวแล้วค่ะนี่ เป็นแถวแล้วค่ะ มานี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นแถวเลยค่ะ เป็นแถวจนไปหอดพุ่นแล้วค่ะบางที่ปิดไว้ นี่ค่ะเห็ดอันนี้มันจะเกิดเป็นแถวดีขนาดเลยพี่น้อง มันมีเห็ดที่บ่แม่นเนี่ยเนาะยืนน้ำกันอยู่ไกลๆบ่ไกลดอกบ่น้ำกันดอกแต่ว่ามันอยู่นี่ค่ะ อุ้ยยุง เนี่ยค่ะ แต่ว่ามันเห็นนูนๆก็เลยแนมเบิ่ง บ่แม่นจ้ะ นี่ กินไม่ได้เด้อ ค่ะพี่น้องเห็ดที่ได้สำหรับกับบ่ได้เก็บ ทุกอัน ดอกเนาะแล้วก็ พยายาม พยายามจะเลือกเอาที่ดอกใหญ่ๆแล้วก็จะพยายามสิบ่เหยียบ ย่ำไปทั่วจ้ะเพราะว่าดอกน้อยๆที่อยู่ใต้ใบไม้เฮาบ่เห็นนะคะ เดี๋ยวเฮาเดี๋ยวเพิ่นสิบ่ใหญ่ค่ะถ้าเฮาไปเหยียบแล้วมันก็จะมุนเนาะ สำหรับก็ต้องเฮ็ดความสะอาดหนักเลยค่ะนี่ เพราะว่าดอกเพิ่นยังน้อยอยู่ค่ะ เพิ่งได้ออกค่ะพี่น้อง นี่รอบที่สองค่ะได้ซ้ำกันนี่แล้วค่ะรอบแรกเอาไปซ้ำนี่แล้วค่ะ เนี่ยบดแล้วบดบนนี้ค่ะมื้อนี้ก็มาเอาอีกค่ะพี่น้อง ไปกลับบ้านเฮาท่านี่ ไปพี่น้อง มื้อนี้เจอเห็ดปวกค่ะ นี่กำลังออกนี่ค่ะดอกดอกน้อยเพิ่นกำลังขึ้นมา อันนี้ขึ้นมาแล้วค่ะนี่เห็ดปวกฝรั่งที่อยู่ทางคนทางยุโรปเพิ่นเก็บกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่อีกดอกนึง นี่ค่ะ เนาะเดี๋ยวสำหรับนี่ค่ะเห็นบ่ ทางยุโรปเพิ่นเก็บค่ะเป็นเห็ดปวกเดี๋ยวสำหรับสิไปเบิ่งในหนังสืออีกรอบนึง สำหรับเคยเห็นในหนังสือสำหรับกับมีจ้ะ โอ้ดูมันห้อยกระรอกเพิ่น ดึงขึ้นถอนขึ้นมาหา ถอนเอานะคะถอนกินเนี่ยดอกนี้ดอกน้อยแห้ง อันนี้เด้นี่ค่ะอีกดอกนึง โอ้โหเพิ่นดันขึ้นบ่ได้ โอ้เบิ่งนี่ค่ะ เห็ดปวกแต่ว่าในหนังสือเขาบอกว่าบ่แซ่บเอ้านี่อีกพี่น้อง ว้านี่ไง นี่ค่ะ โอ้ยยุงกระลาย โอ้นี่เนี่ยตบเลย <laughs> โอ้มันห้อยมันห้อยกระลอกถอนกินค่ะกระลอกเปิดเอา อืมอืม แปลกมาก เมื่อนั้นเห็นสำหรับไม่ได้สังเกตเพราะย่างกลับเราเพิ่งสังเกตอีกดอกหนึ่งก็เลยคงว่าอ้าวมันเป็นเห็ดปวก เห็ดปวกฝรั่งที่เขาเอิ้นกันเนาะก็เลยแบบโอ้ มันนี้เพิ่งมาเห็นอีกค่ะนี่ โอ้ยุงนี่พี่น้องจ้ะ สำหรับสิเอ่อ เก็บใส่ถุงแยกต่างหากจ้ะ นี่จ้ะ เพิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวจะเอาไปดูในหนังสืออีก อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวเอาไปดอกค่ะ มีอีกดอกหนึ่งเพิ่นกำลังขึ้นมานะคะ บ่เอาออกบ่เอาไปดอกค่ะ เอาไปแค่พอศึกษาค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮามันยังใหม่สำหรับเฮาอยู่เนาะ นะ แต่ว่าบ่เห็นดอกบานนะจะได้เอาไป เอ่อ วางสปอร์พินเพิ่นตรวจสปอร์พินโอ้ยุง เช็คสปอร์พินเพิ่นนะคะว่า เพิ่นเป็นสีหยังสินะ นี่เพิ่นก็ออกเป็นจุ่มนะออกหลายดอกอยู่ แถวเดียวมองเดียว แล้วก็อยู่ใต้ใบสนพร้อมเพิ่นแบบว่า แบบว่าเพิ่นอันโผล่บ่ได้เนาะ ดันบ่ขึ้นนะนะ พี่น้องนี่เห็ด เห็ดนาเคี้ยวนาแลค่ะ แต่ว่าเพิ่นจะนิ่มแล้วค่ะสองดอกมากว่า นี่ก็สามดอก อันนี้กินได้เลยค่ะ อืมดมเบิ่งคือจัง โอ้ยยุงกัดหนานี่เนี่ย โอ้โหพี่น้องเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ให้กระรอกเพิ่นกินค่ะ ไปนี่ก็แตกค่ะพี่น้องเห็ดอันนี้แหละที่เขากินกันอยู่อเมริกาจ้ะ สีเขียวด้วยค่ะ เพื่อนๆอันนี้เฮ็ดความสะอาดเสร็จแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะเห็ดดอกอ่อนๆเลยค่ะเดี๋ยวก็ต้องไปล้างอีกทีนึงค่ะเพราะพี่น้องเพราะว่ามันติดกับ ใบไม้หรือว่าอันนี้หลายเนาะก็เลยต้องแบบ ปาดออกแล้วจ้ะ ค่ะดอกอ่อนๆเลยค่ะ ปกตินี่เก็บนี่มันคือแบบ ตรงเนี้ยจะยาวมากเลยค่ะเกือบ ประมาณนี้เลยอ่ะ อันนี้เพิ่นอ่อนค่ะ อ่อนแท้ๆนี่ค่ะที่ปาดออกเขาก็จะเอาไปทิ้งไว้ในอ่าป่าสนบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ดูค่ะพี่น้องบะโกค่ะบะโกฝรั่ง แซ่บคือบะโกเลยค่ะพี่น้อง